สวัสดีครับ กราบสวัสดีอาจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม วันนี้ผมสิมาแชร์ประสบการณ์จักหน่อยครับผมนี่ โอ้หกขวบนี่ครับ ไม่ผมมาผมว่าจะมาเฮ็ด ขยายโค้ง มองจอดเอ้ยมองไอ้ หอยนกกับเห็ดคอไก่ครับผม ผมยังมาแชร์ประสบการณ์เรื่องยังวันนี้ครับนี่ครับผม นกผมตัวนี้เป็นนก เฉลยปลานะครับผมแบ่งมาจากอาจารย์จำลองนะครับผม จำลองไอ้สนามชัยนะครับเป็นยังไงดีครับ เมื่อได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งครับ งูครับผม จากงูอย่าง ครับผมมันเข้าไปได้ในหัวงูอยู่ขนาดตะไคร้แบบที่เลยครับ เข้าไปได้แต่หัวแม่มือครับผม งูมัน เข้ามาดึงปีกไหมครับโอ้ยเดี๋ยวตัวนะครับเป็นเดี๋ยวตัวแห้ง กระชากปีกจนกระดูกอ่านว่าขึ้นมาเลยซี่ออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวตัวครับนี่ นะผมให้พี่น้องเบิ่งปีกมานะครับมาลูกมา นี่ครับปีกหัก คอหลอนี่เห็นไหมครับยกปีกขึ้นนก ว่าน่าเสียว่าจะเป็นงูอีหยังขึ้นเข้าไปได้ยังในตะแกรงที่บ้านนี่นี่ครับ แล้วหลมนิ้วมือคนนี้ มันนกตัวนี้มันงามครับเดี๋ยวต้นมันอุตส่าห์เพิ่นไปแบ่งเขาเจ้ามาเลี้ยงเนาะแนวหักเนาะครับเนาะ สิปลาปล่อยไปก็เดี๋ยวต้นเพิ่นครับผม รักษาไว้ สิหายแล้วครับผมรักษาเบื้องต้น ไหนเบิ่งลูกมาพี่น้องเบิ่งลูก มาพี่ลูก มาพี่นี่ครับ ปีกหอยแล้วปีกตกเลยเห็นกระดูกเลย นี่ครับนี่ ข้างเห็นไหมครับผมได้ทายาผมบอกยา ล้างแผลใส่นะครับ สมมติลุกขึ้นมา กระดูกหักเลยครับมันดึงแบบไหนงู ผมเลยจัดการไปแล้วงูเหลือมหน่อย แต่ว่ามันเข้าไปในหัวมันก็ใหญ่อยู่ครับนี่ครับ ปีกหักเอาลูกปีกขึ้นเบื้องดู นี่ครับผมห่อมากาดแดดไปแผลถือแดดมันแห้งนี่ นี่ครับผม ปีกหอยเลยยังว่าอยู่เดี๋ยวตัวอะไร แต่ว่ามันก็ถือกินไปตัวนึงเด้ ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ ติดกรง ผมงงเลยว่ามันนั่นครับ นี่ปีกหัก ปีกหักเลยมันเข้าไปครับว่ามัน นั่นนี่สิกาว่า งับแล้วดึงสิดึงออกจากกรงแล้วนะงูมันเข้าไปว่าไร โอ้ยเงือดเลยผมเงือดเพราะหัวสิแตกมันเข้าไปได้ยังไง ตื่นมื้อเช้ามาเห็นแต่ เลือดสะเลยผมก็จับมาทายาเบื้องต้น อาจารย์ท่านไหนหรือ เซียนท่านไหนมีประสบการณ์แชร์มาบอกนะครับผมคอมเมนต์มาบอกกันนะครับ เป็นนกงามอยู่ครับ เป็นนก ขาใหญ่ๆครับตัวป้อมๆครับผมมักอยู่นี่สีนี่ ลายก็งามอยู่จังไหนจัง อุตส่าห์คัดมา แยกออกมาครับ นี่ครับยกปีกขึ้นเบิ่งลูก ผมทายาล้างแผลใส่เห็นไหมครับปีกหอยเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะเฮ็ดเป็นประสบการณ์ไว้ครับเฮ็ดเป็นประวัติไว้ ประวัติ ว่านกตัวนี้เป็นไงครับนี่ครับ โอ้ยเนาะขึ้นมาพี่น้องมึงลูก ผมไม่อยากจับครับจับแล้วเจ็บแผลผมจับมาทายาย้ำไหนเลือดแตกย้ำไหนเลือดตน เห็นแต่เลือดสะย้ำไหนแต่ว่าแผลแห้งแล้วครับนี่เห็นว่านี่ หัวผมทายา ผมทายาไปอยู่ครับ เดินเดี๋ยวตนเดินนกเชื่องเชื่อง ครับผม ท่านหูเสียงหูสายเลยว่ามันเสียงไหนมาไหนเป็นนก ลูกต่อนะครับนกเฉลยปลาผมหมักปลาทางผลผมเลยขอแบ่งผลมาเลี้ยง มาเจอนี่ซะเดี๋ยวตัวไหนก็ต้องเลี้ยงไว้นะครับเนาะ เลี้ยงไว้เลี้ยงเพิ่นไว้เดี๋ยวตัวเพิ่นเลยมาอยู่ลำเฮาแล้วนะครับ หกครับมันนี้มันหก เป็นป่าชื้นอยู่นี่ฝนตกมาทำไหนงูมาเลย สิเฮ็ดขยายอยู่ นี่ครับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ว่าเป็นถืองูกัดเอามาให้พี่น้องเบิ่ง นี่นกตัวนี้เป็นนกลูกครับผมนกลูกล้นมาเก็บมาเลี้ยงได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้วช่วงพายุมาก้อนนั่นนะครับก้อน ฝนนี่เบิดช่วงพายุแห้งอย่างมา นั่นครับ ตกลงมาจากห้างว่าจากมาขอกินหญ้ากงนางกงมีผมแล้ว เอาอันนั้นคุบ เอาตะแกรงพัดลมคุบเอา เราก็เลยมาใส่กรงไว้นี่ครับปีกขาวๆยังปีกแก้วครับพี่น้องเบิ้งดูนี่เห็นครับ เป็นนกลูกเลยครับนี่อายุอะไรประมาณ 5-6 เดือนแล้วมั้งนี่ครับแต่พายุมานี่ ท่านอาขันอยู่ เสียงน้อยๆขันกับเสียง นี่ครับ นี่ครับ นกต่อนี่กับเจ้านี้โอนี่หุ้มอยู่ให้นี่ ไม่เคยไปใส่เสียนี่ ไม่มีเวลาออกต่อครับ นี่ครับ เจ้านี้โอลูกผสมนี่นี่เจ้านี่ ลูกผสม25ครับผม อันนี้ เจ้าชิโร่นี่ ชิโร่ก็เรียนดีเลยชิโร่ อันนี้นกต่อครับแบ่งมาจากศรีสะเกษครับผม เอาดีอยู่เลยนี่ ผม ไม่งั้นผมก็เลยจ่อยูโรไปต่ออยู่ข้างซอยพุ่นละซอยถิ่มไปก่อนเราค่อยไปเบิ่ง ไว้คนมันหลายข้านไปเฝ้า เจ้ามักแนมเบิ่งยามไปนั่งอยู่หั่น บ่คือบ้านเฮาครับ ยามไปต่อขึ้นมาปึ๊บยามนกสิเข้าเขาเจ้ามาถามมา ยืนเบิ่งอยู่หั่นล่ะนกบ่ค่อยติดดอกทำอะไรพ่อหนุ่มอยู่หั่นน่ะ ผมก็เลยบ่เฝ้าผมถิ่มไว้หั่นแล้วผมจักหน่อยผมพยายามนี่ครับปีกหัก ผู้เฒ่ายามขี่จักรยานมายามมันมาเขาเจ้ามาเห็น เจ้ามักถามนกกำลังสิรวม ครับผมคลิปนี้ก็ฝาก ติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมให้ผมทำคลิปเลยมีกำลังใจ ที่ทำคลิปต่อไปพี่น้องเบิ่งท่านใดมีประสบการณ์เรื่องเรื่องนี้ก็ ทั้งเรื่องนกกับคอมเมนต์มาบอกกันนะครับผมแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับผม จะได้สวยๆว่าสิย่างไปยืมพระเนียด อาจารย์มาขึ้นซ้อมนกเบิ่งจักโตอยู่นี่ นี่ครับ หมองหอยมันเป็นจั่งซี้ผมเฮ็ดเองแล้วก็ไม้ของผลมาผมว่าสิมาเฮ็ด ขยายออกอีกจักหน่อยครับผมนี่ทางนี่ก่อนบ่ค่อยมีเวลา เรียนแต่รถครับผม จังไดก็ฝากติดตามด้วยครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ